สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ All New ISUZU D-MAX ปี 2016 กุญแจหายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการทำดอกกุญแจนะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับโดยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับ รถคันนี้นะครับได้ทำการถอดเบ้ากุญแจสตาร์ทกับเบ้ากุญแจประตูนะครับ ออกมาสลับเขี้ยวใหม่นะครับ หลังจากสลับเขี้ยวใหม่แล้วนะครับ กุญแจเก่าที่หายจะนำกลับมาใช้ไม่ได้อีกนะครับนำกลับมาไขรถไม่ได้นะครับ หลังจากทำกุญแจเสร็จแล้วนะครับ กุญแจจะมี 2 ดอกนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดอกธรรมดาให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เมื่อเรานำกุญแจนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน IMO นะครับ มาสตาร์ทรถนะครับ ไม่ติดนะครับ รถจะไม่ติดนะครับ บิดแล้วเงียบ แต่กุญแจดอกนี้นะครับ ผมได้ใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงโปรแกรมผ่านระบบ OBD นะครับ สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ระบบเดิมแท้ศูนย์ทุกอย่างไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบรีโมทต่อนะ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ เปิดครับ ล็อกครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Isuzu D-Max แล้วทำกุญแจหายนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 082 616 6655 นะครับ